รายการของหมอเก่ง Channel เด้อค่ะมื้อนี้พยาบาลสามมาเยี่ยมสวนเจ้าของบ่ได้มา2-3 เดือนยากนำลูกพาไปขายกาแฟอยู่มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสมาเยี่ยมสวนเจ้าของ นี่มาเบิ่ง ต้นยางค่ะต้นยางอันซ้อนอันซ้อนต้นยาง ปลูกได้ ปีนี้ปีที่10แล้ว งามคักงามคักสองต้น ลักปลูกไว้ ลักปลูกไว้ตั้งแต่สมัยนั้น ไอ้ อีพ่อใหญ่บ่อยากให้ปลูก ว่า ท่านปลูกแล้วมันสิ ตัดบ่ได้ เขาสิผิดกฎหมาย ร้อยปลูกใส่สวนกล้วยแล้วไว้ มันรอดมาสองต้น เอามาปลูกจากเพาะเอาเอง มาจากบรรหัวดอน10 ปีผ่านไปโตเร็วมาก มันมักหม่องที่ซุ่มๆจักหน่อยต้นยาง นี่ก็ บักม่วงพ่อใหญ่ปลูกให้ นี่สวน อันนี้กล้วยพันธุ์กล้วยหอมทองพันธุ์หมอเก่งเอามาจากสวนหมอเก่ง แกกล้วยมาให้แถมยังมาปลูกให้อีก เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่า ผลผลิตสิเป็นจั่งใด คนดูแลสวนกะประเทศลุงเทียน พ่อกับแม่หมอเก่งตัดหญ้าให้อีกดูแลสวนให้หมด มื้อนี้ประเทศสิพามา
ตัด
ตัดกล้วยหอมทอง
เอามากินเสือง่ายเด้อค่ะ
โอ้ยงาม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 
จงไว้เครือนี่ละไว้นะจ๊ะมาตัดเอง มันจะตื่นซ้ำนี่แล้วมันพันเดียวสิกินอีกอาทิตย์หนึงก็ยาเอาเมื่อโลดบ่เป็นหยัง
อ๋อ โอ้บ่หัน
สมมุติว่ามันโคนจริงๆเราต้องเบิ่งนี่
โอ้จริงๆต้องเบิ่งว่ามัน
เบิ่งไม้ค้ำได้เด้
ต้องเบิ่งว่ามันลบเหลี่ยมแม่นบ่
ไม้ค้ำต้องมา ลบเหลี่ยมแต่ว่ามันก็เริ่มลบแล้ว
เอาคือบ่เอาไว้ในล่ะประเทศ
อ๋อนั่นเด้เครือต่อไปหลังจากสิมาเอาเขาขึ้นลอยเครือนั่นเครือนี้เอาไป้โลดอ่ะ
โอ ก็นี่เอาไปเอาเมื่อก่อน ตัดอันนี้มันก่อนบ่หรือสิตัดต้นมันก่อน มันเตี้ยอยู่เด้นี่ประเทศคือบ่ตัด
เอาเหรอ
ตัดถึงบ่
มือแข็งแรงอยู่บ่มือ
แข็ง
มันเช้าเฮ็ดหักเด้ อย่าให้มันถือเสือเด้อเสืองามซักบ่ออกเด้อ อย่าควร
โอ้กล้วยหอมทองมาเด้อขวัญเอ้ยปลูกกล้วยได้กิน
เหี่ยวมองนี่มัน นี่มันแตกอะแสดงว่ามันสุกแล้วล่ะนี่นะนี่มันแตกแล้วนี่มันเต็งแล้วเอาเบิ่ง
อ๋อค่ะ
ยายมันถือเจ้าของได้นี่
มันแรงเนาะหันเนาะ
ยายมันถือเสื้อผ้าเจ้าของนี่เอามันย่อยลงสิ
โอเค โอ้
เฮ็ดจังสิ
โอ้โอ้โอ้อุ้ยเคล็ดลับ
เนี่ยยางถือเสื้อผ้า
บ่ให้ยางสีเสื้อผ้า
เบิ่งตี้บัดนี้มันก็งามบัดนี้
อันนั้นอัน
มันก็ตัดแบบนี้โอปอ วัน
โอ้
ทู
ให้ลูกมันเกิดบ่
ลูกมันก็งามบัดนี้เอาไปปลูกได้เด้บัดนี้คันจะเอาเมื่อ ขุดได้อยู่เก่งว่าอันถ้าตัดแม่มาแล้วขุดไปปลูกได้จงไว้จักเหงาละ3ต้นเด้อมันจะงาม
อ๋อ เออ
บ่ทันได้ให้น้ำมันเฮาก็ตัดหญ้าบ่ทันแล้วตัดแล้วหญ้าก็ม่วนอยู่
อื ม อืม
ตาเซียนมาตัดอีกโอ้เจ้าคือเฮ็ดเก่งกว่าข่อยข่อ้ยบ่ทันได้เก่งนะ
โอ บักม่วงยายกีแล้วก็เอามาเทียมไว้
บักม่วงอ่ะ กอไผ่นั่นเด้นั่นเบิ่งแม่
โอ้กิมซุง
บักม่วงกอไผ่นั่นจักหน่อยก็กินบ่เบิดติดเบิดนั่นน่ะ
โอ้ ติดหมดเลย
นี่ มันปลูกจ่อต้นบักพร้าวคืองามเนาะบาดนี้ว่าซั่นบัด <laughs> มันปลูกแล้ว
เออ เอา เอาให้มันอยู่เป็นหมู่กัน
เออ อันดินกะไถไว้ซื้อดอกบ่ปลูกหยังดอกมันงามแล้งเนาะ หรืออยากปลูกมันก็บ่งามมันต้องได้รดนะก็เลยบ่เฮ็ดหยังดอก
อ๋อ
ไถมันแปลนหูแปลนตาเนาะ
จ้า
ยามฝนจังปลูกบักโม่ บักกล้วย หรืออยากปลูกหยังต้นไม้ใหญ่มันก็
พุ่นละ
วางแผนไว้ตรงกันไปเลยจังซี่นะ
ปีใหม่ ค่ะ ให้มัน
เอามาปลูกโลด ปลูกของอันที่ บ่ต้องใส่น้ำหลาย
ค่ะ
ที่กินกล้วยน้ำว้าตาเซียนปลูกให้นะใหญ่จากของน้าสามติดเบิดเด้น่ะนะเป็นแถว
อื ม
บักทันก็งามเป็นดอกแล้วเด้บักทันไปเบิ่งแหม
โอ้ใช้ บักทัน
นั่นน่ะต้นบักทันน่ะสามขึ้นไปเทิงๆไป เมื่อยละบ่
โอ้เมื่อย
เมื่อยปวดแขนละบ่
โอ้เมื่อยโอ้ย นี่ต้นนี้กัน กำลัง
นี่กล้วยหอมทองนี่พัน
อีกเดือนหนึ่ง
ของประเทศอันนี้ พันอาสาหรือพันหมอเก่ง
พันหมอเก่ง
อันนี้พันของประเทศ
อืม
มันจะอ้วนเตี้ย
อันนี้ขั้นแท้กับกว้างกว้างค่ะขี่รถเข้ามาได้โอ้ยจะเป็นตัดงาม โอ้ยสวยสวยสวย
อันคันมีเวลาก็กวาดหญ้าเฮ็ดเป็นออยแย่ไว้นะเอาฮุบประเทศแบบฮุบใส่อยู่ดอก
เออ อันนี้บักเงาะ รอดเด้ออีหลารอดเด้อ
ตายต้นเดียวเด้อ
โอ
แม่น่ะสาวมัน้ตายต้นเดียว
ผ่านมาได้แรงหนึ่งรอดรอดรอด
บ่แม่นสองหรอบ่เฮ้อ
นางต้องรอด
แรกหนึ่งบ่
เออ แรงหนึ่ง
นี่เด็กก็รอดอยู่เด้นี่
แรงหนึ่ง
บ่ทันเอาอันหญ้าต้องว่าให้หญ้ามันแห้งก่อนจะฮุบใส่
อื ม
บักเงาะหรือบักทุเรียนนี่ บักเงาะบ่นี่
บักเงาะ
อ๋อมันละงาม
อันนี้บักท่าน
บักทันเป็นดอกละเด้
บักท่านสามรสอุ้ยถ้าเบิ่งอุ้ยเป็นหน่วย
นะเป็นนะ
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
ใช่
นี่นี่
คือตาดีเลย
บักกะทันสามรส
โอ้เป็นดอกแล้วเป็นหมากแล้วอ๋อต้นนั้นเด้ต้นนั้นโอ้ต้นนั้น
อ่า ค่ะ ต้นนั้นโอ้ย
ต้นนั้นเป็นพวงอยู่
โอ้อีกจักเดือนมันสิได้กินหน่วยเหรอ
ไม่เกี่ยวเขาแล้วก็แม่นโลนแล้วนี่
บาดอุ้
โอ้ยดกคักได้เนี่ยตัดหญ้ามาโอ้
ย ตำตำหนึ่ง ว้าวดกมากดกมาก
ย
โอ้ย
อันบ่แม่นพันธุ์โอโปอันบ่พันธุ์แบบพื้นเมืองเฮาบ่
พันสามรส
สามรสคือหยังกรอบๆบ่
เขาว่าแบบ หวาน เปรี้ยวหน่อยๆกรอบๆลูกน้อยๆหน่วยน้อยๆบ่แม่นน้ำนมนะ
ที่จริงบักทันนี่ปลูกง่ายได้บัดนี้โอ้ เห็นบ่ปลูกปีเดียวกัน <laughs> บักทันนั่นงามกับบักม่วงต้นนี่ก็งามพันธุ์อีหยังบักม่วงเพิ่น
เอ อ บักทัน อ๋อ บักม่วงบักม่วงต้นนี้มันเป็นบักม่วง
ม่วงพื้นบ้านเฮาบ่
ขมิ้นค่ะขมิ้นค่ะแก้วขมิ้น
บ่ แล้วต้นหยังบ่เคยเห็นต้นนั่นน่ะ เทียมทอน้ำน่ะแต่สามปลูกต้นหยัง
เออ จำบ่ได้มันเป็นต้นอิหยัง
<laughs> ต้นหยังน้ออันนั้นน่ะซั่น
ต้นหยังคือปอ
ฮะ
นั่น
ซื้อมันต้นอีหยังผลไม้อยู่บ่
ต้นอิหยังนี่ มันน่าสิเป็นผลไม้อยู่เนาะ
ถึงว่าแท้พุ่นได้นี่มันบ่ทันได้แตก
เออ โอ
แตก้เอา
ยกล้วยหนึ่งปีผ่านเอ้ยหนึ่งฝนหนึ่งฝน
ในปีกว่าเนาะ
มีปอ
กล้วย
โอ้
สามบักพร้าวสวยงามด้วย
ต้นมะม่วงมันก็งามไว้เนาะ
งามเนาะ ปีกว่า
ไว้จังเนาะ
ปลูกเดือนพฤษภา
โอ้เนาะ
กล้วยปีกว่าละเนาะว่าท่านได้สองมึงถ่วมหัวรีบเลยปีสิมาเป็นหมาก
ดีกว่าดีกว่า แสดงว่าดินหม่องนี้มัน
ดินเหมาะม่วง
มักกับบักม่วงเหมาะกับบักม่วง
มานาซานกับปลูกมาอีกสองแสนเลย
เดี๋ยวต้องเอาบักท่านมาปลูกอีก ท่านกับเหมาะ
แต่บักเงาะนี่บ่ปานใดเนาะ แต่ว่าหดน้ำมันจะทนแรงอยู่จ้ะ อันก็ไผจังคอยเสียนออกหน่อยๆ
อันนี้ หนองบัว ปลูกเลี้ยงปลาสลิด แต่บ่ทันได้เคยเอามากินจักเทื่อ
จะเป็นตัวจังใดอยู่นี่นี่ละ
มันมีชีวิตบ่
โอ้ยสิได้กินนี่เด้นี่ เดี๋ยวสิหดน้ำเอาบัดน้ำมัน นี่จักหน่อยเอาน้ำใส่มันก็งามขึ้นดอก
มื้อนี้มาชมสวนเจ้าของ
<laughs> คุณน่ะบักนาวเพิ่นพุ่นเก็บเอาแม่นะสาม
อันนี้เป็นบักฝรั่ง
ฝรั่งพื้นบ้าน
ฝรั่งขี้นก
นี่ปอเก็บมะนาวแม่นั่น
อันนี้เป็น อะไรนะมะขามป้อมต้นนี้ดกคักต้น
เก็บมะนาวนะสาม
บักนาว บักลำไย โอ้ย
แต่ว่าเก็บหญ้าบ่ ได้หน่วยเดียวมันโลน
มันแก่แล้วเก็บมันก่อน แต่อยู่บ้านกับดกอยู่บักนาว
บักนาวอัน
นาวไร้เมล็ดนี่ล่ะ
น้าแปะกับตอนเป็นละ
ตอนเป็น
โอ้ประเทศม่วนม่วนตอนอยู่บ้านเนี่ยได้20กิ่งอยู่ในคม พอดีหลานสิเอาไปสอบ <laughs> คือแน่นอนแต่ว่าหลานก็ได้
โอ่ งน้ำโบราณ
โอ้ไปเสียนมา ทำความสะอาดอีกกัน
โอ่งน้ำโบราณ ป๊าดฝีมือลุงเซียนทำความสะอาดให้
อันบริเวณนี้ให้เป็นหน้าที่เล่าประเทศจังในสวนกล้วย
ป๊า ด
แบ่งกันเฮ็ดก็โปยโปยกะเฮ็ดคือกัน
แถวนี้ เป็น
โปย
ฝีมือ
ลุงเซียนโปย
ดาบโปยโอ้ยกำลังสิได้เป็นผู้หมวดว่าที่ร้อยตรีโปย
ว่าที่ในร้อย
ดูแลความสะอาดให้ กับลุงเซียนโอเค อันนี้บ้าน เถียงนา เถียงนานานๆจะได้มานอน
เออเดี๋ยวอาบน้ำกันเด้อ
ได้นอนเดือนละครั้ง เดือนละคืน มาชม หน้าเถียง
อย่าเพิ่งเอาใส่รถเด้อมันยาว
อันนี้ ยายปลูกไว้ยายปลูกไว้ให้ ยายปลูกไว้ให้ ค่ะก็ ฝากติดตาม ชมสวน แม่สามอยู่เลิงนกทาอยู่บ้านกุดเสถียรตำบลสังเม็งอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสนะคะใน ช่องหมอเก่ง Channel ค่ะสวัสดีค่ะ